สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี แชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพรสีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพรสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพรสีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพรสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพรสีกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างเนาะจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันเลขเพิ่นเลยค่ะ แนวทางนี้เพิ่นบอกว่าสองตัวล่าง เด่นสองตัวล่างแนวทางของแอดแสงเดือนเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าจังซี่แหละ สี่แปด สี่เก้า ศูนย์หก ศูนย์เก้าว่าซั่นมักตัวใดก็พิจารณานำเพิ่นได้เนาะ แอดแสงเดือนแต่ว่าเป็นเลขเด่นเพิ่นเขาดีอยู่จ้าพี่น้องเอาลองเบิ่งเลขสองตัวล่างเพิ่นเนาะค่ะว่าสิมาบ่เนาะจ้าเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางคนน้ำคำว่าซั่นพี่น้อง เอ่อคนน้ำคำเพิ่นให้มาสิบหน่วยข้างเทิงว่าซั่นงวดที่แล้วให้สองมาหลักหน่วยเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นว่าสี่สิมาบ่บ่สิบกับหน่วยว่าซั่นแต่ว่าเป็นแนวทางบนอย่างเดียวสำหรับแนวทางคนน้ำคำเนาะพี่น้องเนาะกายายไพขอขอบคุณแนวทางคนน้ำคำหลายๆเด้อจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเลขตารางว่าซั่นเลขตารางแนวทางของอาจารย์คมเนาะค่ะงวดที่แล้วเข้าสามตัวเลยเด้พี่น้อง แปดหนึ่งสองเนาะจ้ะเข้าสามตัวเลยแปดหนึ่งสองมาตามต่อจากงวดนี้เลขตารางเพิ่นมีอยู่ที่หนึ่งแปดห้าสองเก้าหกอ่าหกสามเลขบ่ชนกันจักตัวเด้อพี่น้องงวดนี้เลขไม่ชนกันสักตัวเลยเนาะจ้ะ แนวทางเลขตารางอาจารย์คมเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดนภัสแอดนภัสเราให้มาเราบอกว่าเด่นบนล่างสามตัวบนอยู่ที่แปดศูนย์ห้าเนาะจ้ะแปดศูนย์ห้าสองตัวเน้นๆคือหาศูนย์ศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะ เน้นๆห้าศูนย์ศูนย์ห้าอ่าตัวรองจะเป็นแปดศูนย์แปดห้าสำหรับแนวทางของแอดนภัสเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแก้ไพ่ไปเจอมาพี่น้องลองเบิ่งค่ะแนวทางของแอดสุวรรณแต่ว่าเป็นแนวทาง สิบบน สิบบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับร้อยหน่วยเนาะค่ะงวดที่แล้วหนึ่งสามห้าเจ็ดเข่าหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะออกแปดหนึ่งสองงวดนี้เพิ่นบอกว่าสี่แปดศูนย์ สี่แปดศูนย์ตัวใดซิมาว่าสั่นสำหรับแนวทางแอดสุวรรณเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางอายายไพ่ว่าของแท้เด้อพี่น้องเพราะว่ายายไพ่เอามาจากโตเพิ่นเองเลยเนาะพี่น้องเนาะ มักจังแคปหน้าจอคันบ่มักกะบ่เป็นหยังผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางสิบบนแอดสุวรรณเด่นบนตัวเดียวอยู่ที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แสดงว่าหนึ่งเพิ่นจะมาหลักหน่วยคือสองงวดที่เอ่องวดที่แล้วหลักสิบเพิ่นให้หนึ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ ทำไมงวดนี้มีสี่แปดศูนย์ว่าไปตามสูตร มักจังจวดน้ำเพิ่นเนาะค่ะสำหรับแนวทางของแอดสุวรรณเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยทำไมมันดึงยากคักแท้วะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางร้อยบนร้อยบนนุ่มราชเทวีเด้อพี่น้องร้อยบนอยู่ที่หกหนึ่งเจ็ด ผู้ใดมักแนวทางเลขวิ่งเอ็ดหนุ่มราชเทวีกับแคปหน้าจอน้ำเพลินเลยเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางไอ้ไข่ให้โชคเป็นแนวทางสองตัวล่างเนาะค่ะสองตัวล่างไอ้ไข่ให้โชคอยู่ที่ หกหนึ่ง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 เก้าเนาะค่ะ มากับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสามตัวเทิงเนาะค่ะเนาะสามตัวเทิงเพิ่นบอกว่าเจ็ดหกแปดหกแปดหกเจ็ดเจ็ดแปดว่าสั่นสำหรับแนวทางของไอ้ไข่ให้โชคเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอดอนเมืองว่าสั่นเอดอนเมืองโมเมนเอเนาะจ้า เด่นบนหกกับเจ็ดสองตัวบนหกเจ็ดหกแปด สามตัวบนสี่หกเจ็ดสี่หกแปดว่าสั่นข้างล่างเด่นแปดกับศูนย์ล่องหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์และเก้าหนึ่งโชคดีค่ะว่าสั่นแต่ว่าเป็นแนวทางของเอดอนเมืองเนาะพี่น้องเนาะ มากับพิจารณาน้ำเพิ่นใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะพี่น้องแนวทางของอัน ซังคนขี่ตั๋ว ซังคนขี่ตั๋วแต่ว่าเป็นแนวสรุปสามตัวเทิงเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องสามตัวบนเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเลยเพิ่นอ่าเบิ้งชุดเน้นเพิ่นก็แล้วกันเนาะจ้ะชุดเน้นอยู่ที่อ่าเจ็ดศูนย์ห้า ห้าสองเจ็ด ห้าเจ็ดแปดแนวทางสามตัวบนซังคนขี่ตั๋วชุดเต็มเดี๋ยวจะถ้าถ้าเพิ่นตัดมาอีกรอบนึงเดี๋ยวยายไพ่เอามาให้เบิ่งอีกรอบแต่ว่าอันนี้มันหลายคักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเพิ่นก็บ่มีสองตัวมาพร้อมสำหรับแนวทางซังคนขี่ตั๋วเนาะพี่น้องเอาแคปหน้าจอไปเบิ่งก่อนเนาะจ้ะเพิ่นเน้นศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า ห้าสองเจ็ดและห้าเจ็ดแปดเนาะค่ะซังคนขี่ตั๋วเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอัน เก่าเงินเก่าทองมาเบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งให้ดีๆเนาะค่ะพี่น้อง อ่าเด่นบนอยู่ที่สี่ เอ่อสองตัวบน สองสี่ สองสาม สี่สาม สามตัวอยู่ที่เก้าสี่สอง เก้าสี่สามข้างล่างเด่นห้า ห้าแปดกับห้าเก้าเท่านั้นสำหรับแนวทางเก่าเงินเก่าทองเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เด้อจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะมาเบิ่งแนวทางอันนี้สิบอกว่าเป็นแนวทางของแบ่งปันจ้าเพื่อนเพื่อน ยายไพ่สิบอกว่า ยายแพรก็ไปเบิ่งเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นยายแพรก็สิบอกว่าใกล้ๆมื้อเพิ่นสิสรุปมาว่าข้างล่างเพิ่นมักตัวใด เพิ่นให้เจ็ดกับแปดมาแม่นบ่จ้าแบ่งปันเพื่อนๆเนาะแต่ว่าเพิ่นฟันตัวเดียวอยู่ที่แปดฟันแปดรูดแปดวิ่งแปดพี่น้อง มาเบิ่งค่ะงวดที่แล้วเพิ่นฟันสี่เพิ่นให้ไม่แค่ไม่แค่สองแปด แปดหนึ่งและแปดสามพี่น้องมักแปดหยังกับพิจารณาหรือว่าได้แนวทางเลขวิ่งดี ก็เอามาจับใส่แปดเพิ่นได้แปดอะไรดีพี่น้องแปดอีหยังดีสิใส่แปดสองยายไพ่ก็ได้เด้พี่น้องเพราะว่ายายไพ่ได้สองมาล่างเนาะ แต่ว่าเพิ่นฟันแปดมาเด้อพี่น้องเด้อจับสำหรับแนวทางแบ่งปันจ้าเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้แปดมาเนาะค่ะ ฟันแปดตัวเดียวระหว่างเจ็ดกับแปดฟันแปดเนาะจ้ะ เอาพี่น้องลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางของแบ่งปันจ้าเพื่อนๆเนาะฟันตัวเดียวอยู่ที่แปดล่างเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์บอลเนาะจ้ะแอดบอลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดบอลบอกว่างวดนี้ฟันสาม สามบนเนาะค่ะพี่น้อง อ่าเน้นสามสองสามแปดสามหนึ่งฟันตัวเดียวก็คือสามเจ็ดสามตัวห้าสามหนึ่งสำหรับแนวทางของแอดบอลเนาะจ้ะ ยายไพ่บ่ค่อยได้เอามาลงให้เนาะค่ะสำหรับแนวทางแอดบอลถ้าพี่น้องมากะคอมเมนต์เข้ามาเนาะค่ะจะเอามาลงให้ทุกงวดเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางของแอดบอลเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางมาพี่น้องมาเบิงยายไพ่ลงให้แล้วรอบนึงเนาะค่ะแนวทางของแอดหน้าเนาะดับล่างศูนย์นะคะ พี่น้องคะเอาตัวชุดเน้นมาให้เบิงเพิ่นกสิมีอยู่ที่ห้าหก สี่หก สามหก สองหกและหนึ่งหก แถวแรกถ้าพี่น้องว่าติดดับแนวทางอาจารย์ชนะพลแถวสองติดดับยายไพ่พี่น้องหนึ่งอ่าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าและหนึ่งศูนย์อ้าวมักตัวใดก็ว่ากันเนาะจ้ะแถวแรกชุดเน้นติดดับอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะแต่ว่าแถวสองชุดเน้นติดดับยายไพ่สีเอามักติดดับผู้ใดกะแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้คือเพิ่นสรุปตัวเน้นมาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้คือแนวทางของแอดหน้าชุดเต็มล่างเนาะค่ะหรือว่าสิเอาตัวเพิ่นบ่วงกลมให้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรค่ะเลขดับ เลขดับมีสิทธิ์หลุดได้พี่น้องมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะถ้าหกไม่ดับก็เป็นเป็นแปดหกเท่านั้นล่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเด่นล่างของละอ่อนเหนือเนาะค่ะเด่นล่างเพิ่นบอกว่าเน้นห้าแปด หกแปด หกศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์เนาะค่ะตัวร่องคือเจ็ดสี่สำหรับเด่นล่างละอ่อนเหนือเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เบิงเด่นล่างแล้วมาเบิงเด่นข้างเทิงเพิ่นบาน บนสามตัวอยู่ที่หนึ่งห้าแปด หนึ่งห้าศูนย์ สองตัวบนห้าแปด ห้าศูนย์ ห้าหก แปดศูนย์ แปดหก ตัวกันแปดแปดว่าสั่นสำหรับแนวทางเด่นบนละอ่อนเหนือเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า มาเบิ่งแนวทางหนุ่มตาคีเนาะค่ะหนุ่มตาคีแล้วไหมาลงวันนี้แล้วบอกว่าวิ่งหกบน หกเจ็ดแปด หกแปดเจ็ด เจ็ดหกแปด เจ็ดแปดหก แปดหกเจ็ด และแปดเจ็ดหก ชุดเบิ้ลสองหกหก ห้าหกหก เจ็ดหกหก แปดหกหก ชุดรองอยู่ที่สองหกเจ็ด เจ็ดหกสี่ เก้าหกศูนย์สำหรับแนวทางของหนุ่มตาคีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสิบหน่วยบนตัวเดียวแค้นๆบ่รู้ว่าเป็นของไผเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วให้สองเนาะจ้ะสิบหน่วยข้างเทิงเนาะ งวดนี้ให้สี่สูตรคำนวณบนว่าซั่นเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้ค่ะพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆ สุผู้สุคนเด้อจ้าและไพศรีกะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า